มาครับ กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ กลับมาพบกับEAFC 2024 นะครับผม มา ผมทำมาหลายคลิปแล้ว แล้วก็ แนะนำวิธีการเล่นในโหมดต่างๆ ครั้งแรกไปเกือบแทบทุกโหมดแล้วนะครับผม ยังไม่เคยเลยนะครับ ผมยังไม่เคยทำ เรื่องของ setting เลยการตั้งค่านะ ดังนั้นวันนี้เราจะมา บอกใหม่แล้วกัน ผมคิดว่ามันมียูทูบเบอร์หลายคนทำไปแล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่า วันนี้ผมก็ยังไม่เคยเปิดเลยนะ เพราะว่าจริงๆผมเปิดอยู่ ผมตั้งค่าอยู่ แต่ว่าไม่ได้ตั้งอะไรมากมายนะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองเจาะลึกดูนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ มานั่งส่องดีกว่าว่าไอ้ค่าคำสั่ง setting แต่ละอันเนี่ยคืออะไร นะครับ ในหน้าโหมด setting เนี่ย บางคนหาไม่เจอนะ เอาใหม่ <coughs> ในหน้าเนี่ยคุณจะไม่เจอนะครับ มันจะไปอยู่ซ้ายบนเลยนะครับ เนี่ยจะอยู่ซ้ายบนปุ๊บเนี่ยตรงนี้เห็นไหมมันกระดึกกระดึกกระดึกอยู่นะ มันอยู่ซ้ายบนนะครับผมกดเข้ามานะครับผม แน่ๆเลยนะครับ คุณ ทำโปรไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมคุณทำโปรไฟล์เสร็จแล้ว คุณไป online setting เสร็จแล้วนะครับ คุณมาอัปเดต ตัวละครนะครับ ตรงนี้นะครับ อัปเดตเกมมาแหละ นะครับ แค่นั้น พอทำ3อย่างที่ผมว่าไปเสร็จแล้วครับ เรามาดูการตั้งค่าจริงๆเลยดีกว่า การตั้งค่าของ เกมนี้ เริ่มจาก controller ก่อนเลย controller นะครับผม ใครต้องการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ winning อะ ก็มาเลือก alternate นะครับ แล้วคุณก็สับ ตรงเนี้ย O มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นโยนใช่ไหม และสี่เหลี่ยมคือยิงเห็นไหม มันก็จะสลับตรงนี้ ถ้าใครแบบชินปุ่มนะ แล้วก็ตรงวิ่งเร็วเนี่ย เห็นไหมครับ เราก็สลับมาเนี่ย เป็น R1 นะ คนเล่นเพย์1มาจะชอบวิ่ง R1 ใช่ไหม ก็มาสับได้นะครับ แต่ของผมชินแล้ว ผมบอกตรงๆเลยว่าผมก็เล่นตั้งแต่ 23 แล้ว ก็ผมกลายเป็นผมชินไปแล้วอะ ก็ให้อภัยผมนะ <laughs> โอเคครับ ทีนี้เข้ามาในโหมดของเกม setting กันจริงๆจังๆดีกว่านะครับ เรามาเริ่มทีละหน้าเลยนะครับ gameplay นะครับผมแน่นอน นะครับ ก็ มันจะเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือ นะครับ อันนี้จะเป็น preset เนาะ preset ของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเราตั้งเป็นไอ้ competitive เนี่ย มันก็จะ ช่วยเราเนี่ย ด้านขวามือเนี่ยคุณเห็นไหม มันก็จะช่วยเราในเรื่องต่างๆ เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นการ ยิงเองนะครับ ช่วย auto ช่วย ส่ง ช่วยมง ช่วยอะไรก็ตามต่างๆนะครับ ก็เลือกตรงนี้ไว้ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะ custom ก็ได้ นะครับ custom เราก็จะเลือกได้บางอย่าง เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร custom ได้ทุกอย่างอะ เราจะให้เขาช่วยเรายิงไหม ไม่ต้อง การยิงมันก็เนี่ยเขาก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราตั้ง ตรงนี้นะ ผู้เล่นเนี่ยจะยิงประตูอัตโนมัติในสถานการณ์ที่ผู้เล่นมีเวลาตอบสนองภายในกรอบเขตโทษ6หลา นะครับ ก็คือตรงเนี้ยเขาจะช่วยเราในการยิงนะครับ ให้มันเข้าประตูง่ายขึ้น นะครับ ผมเลือกแบบ อันนี้แหละ เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเห็นไหมถ้าเกิดเรา custom เนี่ยเขาจะช่วยเราหมดเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น complete เขาก็ช่วยเราอยู่แล้วเห็นไหมช่วยมง ช่วยอะไร นะครับ ช่วยไหมช่วยยิงไหมเนี่ย manual เองหรืออะไรก็ตาม ก็คือกดทิศทางเองอะไรอย่างเงี้ยนะ time finishing เงี้ย ก็เหมือนกันนะครับ การกด on นะครับเขาก็บอกว่าถ้าคุณ on ไว้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเวลาเรากดยิงอ่ะเนาะบางคนใช้สี่เหลี่ยมยิงนะ เขาบอกว่าแตะสองครั้งเพื่อยิงนะครับ ระยะเวลาของการแตะปุ่มสองครั้งนั้นก็จะเป็นตัวกำหนด ก็คือตรงเนี้ยผม off ไว้ คือผมยิงก็ยิงเลยแล้วกันนะครับบางคนเล่นท่าไงเฮ้ยเกิดแบบกูไปกด O แล้วกูอยากจะกดล็อกหลบ เนี่ยมันก็ต้องกดให้เร็วขึ้นเข้าใจความหมายครับ passing นะครับเหมือนกันก็ อันนี้คือการกดสามเหลี่ยมเนาะแล้วก็การ ส่งแบบธรรมดาอย่างเงี้ยก็ให้มันเป็น semi ไว้ semi มันก็คือการช่วย ระดับหนึ่งครับ manual แล้วก็เลือกทิศทางเองประมาณอย่างนี้เนาะหรือว่าเราจะ ค่อยมากดสามเหลี่ยมค้างหรืออะไรเงี้ยเราก็มันก็จะยากขึ้นแล้วกันเอาเป็นว่าเรา control เองทั้งหมดนะครับถ้าไม่ให้เขาช่วย ground pass นะครับก็เหมือนกันการส่งแบบ พื้นเรียบเนาะ ก็ให้เขาช่วยไป ส่วนใหญ่ก็ให้เขาช่วยไปปกติแล้วครับ สำหรับผมนะ แต่ว่าถ้าใครมือโปรแล้วมือเซียนแล้วอยากจะ manual เอง manual เลยนะครับผมบอกเลย manual เลย นะครับ manual เลยทีนี้คุณจะเล่นแบบคือแม่งบอลจริงแล้วอะนะครับ ทุกอย่างคุณ ดันเราออกไปทางไหนแม่งก็ส่งไปทางนั้นเลยนะ นอกนั้นก็อย่างนี้การป้องกันนะ มาในโหมดของการป้องกัน การป้องกันก็ ผมก็ให้เขา direction ไว้นะครับผมก็คือบางคนนะ บางคนก็อาจจะ เขาเรียกอะไร ตั้งเอง นะครับแต่นี้ก็คือที่ทางกวาดล้างเนี่ยเขาเรียกว่าการป้องกันเนี่ย ก็จะถูกพิจารณานะครับใน ของเขาเรียกว่าอะไรของทิศทางของกองหลังเราอะนะครับ พวกพลังงานพวกอะไรต่างๆแหละก็จะได้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับผม ก็ให้เขาช่วยไปนะครับ หรือใครจะไม่ไอ้นี่ก็เอาแบบคลาสสิกไปคลาสสิกคืออะไรคลาสสิกก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาจะไม่คำนึงถึง direct เขาเรียกว่าตำแหน่งแล้วกัน ตำแหน่งของกองหลังอะตำแหน่งอะคือไอ้เหี้ยแม่งลุมเลย นะครับ มันจะเข้ามาบวกยับเลย ผมเอา direct ดีกว่านะ เพราะว่า ตำแหน่งของเขาเรียกว่าอะไรอะ ของกองหลังเรามันจะไม่เสียแล้วกันไม่เสีย position แล้วกันนะประมาณนั้น ตรงนี้นะครับเป็นโหมดใหม่มั้งไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่เคยปรับ FC 23 ผมก็ไม่เคยเข้ามายุ่งกับ setting เลยนะ ผมก็เล่นแบบ ค่าเดิมมันอะ default มันทั้งหมดเลย อันนี้มันก็เป็นการกด เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาบอกว่าการป้องกันน่ะเป็นวิธีการ ช่วยนะครับให้คุณจับเวลาการสกัดก็คือเขาเรียกว่าอะไรช่วยให้เรามีเวลาแล้วกันในการรักษาตำแหน่งนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของผู้เล่นนะครับในการสกัดกั้นนะครับผมมันก็จะช่วยสกัดกั้นทางกายภาพมากขึ้นก็คือการกด O นั่นแหละนะครับ ก็เหมือนที่เราเขาเรียกว่าอะไรแท็กอะแท็ก O อะอะไรเงี้ย บล็อกก็ให้เขาช่วยไว้นะครับผมก็ให้เขาบล็อกไว้เพราะเวลาเราไม่ทัน ถ้าคุณ off เมื่อไหร่เนี่ย คุณก็ต้องบล็อกทุกตัวเข้าใจความหมายว่าคุณต้องกด L1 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 สับตัวไปบล็อกอะนะครับอันนี้ก็เขาจะสลับนะครับในเรื่องของการ switching ก็คือการสลับตัวแล้ว นะครับด้านนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ก็ช่วยแล้วกันในการบอลกลางอากาศหรือว่าการขโมยบอลอย่างเงี้ยเขาจะสลับตัวให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม การที่เรา จะปรับความเร็วอะเนาะ เขาเรียกว่าการสวิตช์อะ move เปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็บางคนก็ เลือกแบบ none นะครับผมอย่างผมเนี่ยก็ค่าตั้งต้นมันจะเป็น none ใช่ไหมเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราเลือกเขาเรียกว่าอะไรอะ auto switch ไปเนี่ยโหมดเนี้ยมันจะช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยสลับผู้เล่นอัตโนมัติเคลื่อนที่ไปยังทิศทางปัจจุบันที่เรา เรียกว่าอะไรอะ ที่เราตั้งใจแล้วกัน นะครับประมาณนั้น ก็ ถ้าเราเลือก High มันก็จะมีเวลามากขึ้นแหละประมาณนั้น ในการที่เราจะคิดในการที่เราจะทำอะไรก็ตามแต่ผมเลือก None ไว้แล้วกันแต่บางคนก็เลือกนะ Auto Switch ก็เลือกไว้ ผมว่า Low กับ High ก็ลองไปปรับดูนะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องของ gameplay ซึ่งแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ เป็นการเปลี่ยน right stick นะช่อง R เนี่ยปุ่ม R ทางด้านขวาเนี่ยก็ไว้เปลี่ยนตัว นะครับ ผมก็เลือกคลาสสิกเอาไว้แล้วกัน Sensitive ในอันนี้ก็เลือกเหมือนเดิมอันนี้ผมเลือกเหมือนเดิมนะเป็น player นะอย่าไปเป็นบอลนะเพราะมันจะตามลูกบอลเลยทีนี้ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลือกนะครับ ในการเรา กดนู่นนี่นั่นกดปุ่ม R เนี่ยการสวิตช์ตัวไปยัง ตัวคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ย นะเราก็เลือกไว้ค่าเดิมมันคือ4แต่ว่าผมแนะนำให้เลือกเป็น5แล้วกัน อันนี้ไม่รู้นะผมว่ากลางๆมันน่าจะดีกว่า นะครับบางทีผมรู้สึกว่ามาเปลี่ยนตัวช้าจังเลย นะครับผม อันนี้ก็เป็นคลาสสิกไปนะครับผมเรากด R1 สวิตช์อะนะทุกคนเวลากดเวลาป้องกันใช่ไหมเปลี่ยนตัวก็เลือกไปนะครับ อันนี้คือ มันจะเปลี่ยนตัวไปตัวที่มันอยู่ใกล้บอล นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรา บางทีผมจะเอาตัวกองกลางมาดักอะเนาะ มันง่ายกว่า Player Lock นะครับผมอันนี้ก็เขาเรียกว่า L บวก R ก็เป็นการสวิช การกดปุ่ม Player Lock ก็คือล็อกตัวนะครับ โดยผู้เล่นกดปุ่ม L กับ R เนี่ยไว้อะ เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ ในการที่เราใช้ flicker อ่ะมันก็จะล็อกตัว flicker คำว่า flicker มันก็คือไอ้ปุ่ม R2 L3 เอ้ย R3 L2 R3 <laughs> ประมาณนั้นนะ ก็เลือกผมเลือกปิดไปนะ เพราะว่าไม่นี่ Dribbling ครับก็ช่วยการเลี้ยงนะครับ ก็เหมือนกับการที่มันเป็นฟังก์ชันใหม่นะ ตัวนี้ผมชอบ นะครับ ผมเลือกเปิดไว้ เพราะว่าเวลาเราได้บอลเนี่ย เรากดL1 หรือ R2 เนี่ย ตัวมันจะเหมือนจับบอลน่ะ นะครับ ช่วยให้ช่วยแล้วเราค่อยแบบโยก move ไปในทิศทางต่างๆ ปิดก็ได้นะครับ ใครไม่ชอบก็ปิด มันก็จะไม่ต้องมาจงมาจับเลย คือส่งก็ส่งเข้าบอลก็เข้าบอลอะไรเงี้ยนะ ก็ตามไป Go ครับก็ เซฟแหละครับผมก็ให้มันเซฟไปอ่ะผมจะอ่านคำสั่งมันให้นะ ไอ้ถ้าเลือก semi เนี่ยเขาบอกว่า ลูกบอลเนี่ยเคลื่อนที่กับเขาเรียกว่าอะไรเข้าใกล้กับร่างกายของโกหรือตัวผู้เล่นเราเนาะจะถูกบันทึกไว้ตรงนั้นสถานการณ์อื่นๆนะ การเซฟก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณได้ตำแหน่งและจังหวะที่เหมาะสมหรือไม่ครับแต่ถ้าได้ส่งผล ต่อผู้รักษาประตูที่ใช้ ที่คุณจะ control เท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดให้เขาช่วยเลยนะครับ ถ้าเกิดอันนี้เราเลือกแบบให้เขาช่วยนะครับเขาบอกว่าลูกบอล เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย คือโกเหมือนโกเนี่ยเขาจะ เซฟอัตโนมัติเลย นะครับ ในสถานการณ์อื่นๆทั้งหมดเลยนะครับ การวางตำแหน่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับ การบันทึกการอัตโนมัติการพยายามเข้าหาลูกบอลเสมอ การตั้งค่านี้จะส่งผลต่อผู้รักษาประตู โดยตรงนะครับผม ก็ไม่รู้นะ manual ก็เซฟเองนะครับประมาณนั้น มันจะมี semi มีแต่ว่าผมว่า semi แล้วกัน ผมไม่ค่อยอยากไปยุ่งอะไรพวกนี้นะเนี่ยก็พวกนี้ก็ analog speed sprint นะ พวกนี้ off ไว้เหมือนเดิมนะครับผมทีนี้มาเริ่มแมตช์ไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับตามทุกคนที่อยากจะเล่นเลย นะครับ Camera ดีกว่า Camera อันนี้ แล้วแต่อีกนั่นแหละ แล้วแต่ชอบ นะครับ อันนี้มันเหมือนจะเป็นค่าเดิมของมันเนาะ ผมเปลี่ยนบ้างแล้วกัน ผมเห็นหลายๆคนเนี่ย ชอบเล่นแบบ Tele Broadcast นะครับผมจะลอง เล่นแบบ Tactical เนี่ยมันก็คือการดู รูปเกมของเราเนาะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรระยะการ เล่นในออฟไลน์หรือออนไลน์เนี่ยมันก็จะเห็นแผนการเล่นและการเห็นแทคติกของเรานะครับ ถ้าแบบ EA Sport Game Cam เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร อันเนี้ยมันก็ตามชื่อแล้วเนาะก็แล้วแต่มุมมอง ที่ใครจะชอบนะ อันนี้ก็เหมือนทีวีแล้วกัน คำว่า broadcast มันก็คือเหมือนคำว่า broadcast อะ Co-op ก็ง่ายนะครับ Co-op ก็ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะวิ่งแบบอีแบบแบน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 อย่างเงี้ยไปอ่ะ แต่มันกว้างนะ คือคุณจะมองเห็นแทบทุก ๆ ตัวเลยนะคลาสสิกก็อันนี้มันจะนอนๆเอียงๆหน่อย ซึ่งถ้าใครแบบ เล่นทางฝั่งเนี้ยฝั่ง สมมติว่าเราอยู่ทางฝั่งขวาบุกไปซ้ายเนี่ย ไอทางปีกขวาเราจะไกลนะ เราจะเล่นยากนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่นะ dynamic นี่ก็เอามาใกล้เลยนะครับ ใครที่ชอบเล่น ผมว่าก็ไม่ต้องไปดูอะไรมากนะครับผม ก็ผมเลือกแบบ tactical แล้วกันนะครับผม เลือกเดิมๆของมัน เลือกแบบ multi นะครับ ก็เป็น co-op ไป อันนี้ก็เหมือนกัน เวลาผู้เล่นเราได้บอลนะครับ ก็จะเลือกเป็นอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีใครเคยเล่นแบบโปรอย่างนี้เลยนะ ผมแม่งโคตรโคตรอยากลองเลยนะ <laughs> อ่ะผมเลือก tele broadcast แล้วกันนะครับผม นอกนั้นก็เป็นระบบปกติเนาะ tactical นู่นนี่นั่น อ่ะ ทีนี้เรามาในส่วนของcustom camera แล้ว ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ การปรับตรงนี้ผมเห็นบางคนปรับสูงมากเลยนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าความสูงของกล้องในเกมอ่ะ ก็คือคนส่วนใหญ่อ่ะจะชอบเล่นให้มันเห็นเยอะๆใช่ไหมเห็นแบบกว้างๆอ่ะ ค่าเดิมของมันอยู่ที่ 10 นะ แต่บางคนผมเห็นแม่งไป 18 20 ก็มี นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยปรับ ไม่เคยเล่น ผมก็เล่นตามไอ้นี่ตลอด อันนั้นผมปรับไปมา 12 แล้วกัน แต่บางทีมันตัวเล็กอะ่ะ เวลามันอยู่ไกลกล้องมันอยู่ไกล มันเห็นจริงนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่า มันเห็น action อิริยาบถของตัวผู้เล่นเราน้อย แล้วผมเป็นคน cast เกมด้วยเนาะ ก็เลย อยากที่จะ มองเห็นแบบปกติ เป็นค่าเดิมของมันทั้งหมดแล้วกันเนี่ย Ball Tracking Speed อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การหน่วงเวลาแล้วกันของกล้องครับ เกมเมื่อตามลูกบอลนะครับ ก็มันจะช่วยให้เราแบบ มีความหน่วงอะในการสกัดเร็วขึ้นนะ แต่ว่าผมว่าช่างมัน ตรงนี้ผมปรับเป็นค่าเดิมมันทั้งหมดเลยนะครับ มาในส่วนของ Visual บ้างนะครับ Visual ก็สำคัญนะครับ Visual ก็ ตรงนี้แหละบางคนบอกว่าพี่ทำไมผมไม่เห็นว่าชื่อข้างบน มันเป็นใครนะครับ บางคนต้องมาดูตรงนี้นะ บางทีเนี่ยมันปรับเป็น name bar นะครับ มันก็จะเป็นชื่อนะครับ เลือกตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น ชื่อด้วยแล้วก็ตำแหน่งด้วยแล้วกันประมาณนั้นนะ แล้วก็ตรงเนี้ยเวลา เราส่งอะไรให้ใครอ่ะมันก็จะขึ้นนะครับ เป็นชื่อตัวผู้เล่นนะครับ หรือจะเลือกเป็น number ก็ได้ นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ จะปรับให้ลูกศรไอ้เนี่ยมันใหญ่หรือเล็ก ก็ได้นะครับ ผมก็ปรับเป็น default แล้วกัน บางคนก็ปรับใหญ่ก็ได้นะ มันก็จะได้เห็น แต่ว่าบางทีมันไปบัง นะครับ อ่ะตรงนี้ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวจะหาว่าทำไมผมข้ามนะ อันนี้เขาก็เรียกบอกว่า ตัวเลือกในการ เลือก ผู้เล่นที่จางลงในการสูญเสียความแข็งแกร่งระหว่างเกม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับแบบว่า คือตัวผู้เล่นมันจะเหนื่อยอ่ะเวลามันเหนื่อยอ่ะ ความ คือตัวมันจะหนืดอ่ะผมก็พูดไม่ถูกเนาะมันก็ประมาณนั้นแล้วกันก็คือเราเปิดไว้มาหรือว่ามันจะไม่ต้องเหนื่อยที่อะไรเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องเหนื่อยแหละนะครับให้มันสมจริงนะ อันนี้ player style นะครับก็ เขาบอกว่าถ้าเลือกตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไรอะ player style ติดอยู่บนหัวนะครับแสดงด้านบนของตัวผู้เล่นในระหว่างแมตช์ก็เปิดไว้ก็ได้ครับจะได้รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นอะไรเนาะ อันนี้ next play ก็ตามนั้นนะครับผม ก็เรากด L1 อ่ะในการเปลี่ยนตัว นะครับ อันนี้ก็ off ไป ตรงนี้คืออะไร ก็ประมาณว่า ถ้าเกิดเรา on ไว้เนี่ยเวลาเราเล่นๆไปอ่ะ ระดับ ความยากอ่ะมันจะเพิ่มหรือลดคือเขาเรียกว่าตามที่เราเซต ไว้นะครับ เข้าใจความหมายไหม เขาจะปรับเปลี่ยนให้เราอ่ะตามความเก่งตามอะไรของเราอ่ะ ประมาณนั้น นะครับ host to skip ครับ ก็ใครอยากจะ host ก็ host นะครับใครไม่อยาก host ก็ off ไว้ off ไว้ก็ได้นะ off ไว้ก็ได้อันนี้ก็เราต้องมีอยู่แล้วเนาะเวลากับสกอร์ต้องขึ้นไว้อยู่แล้ว score lock drop down นะอันนี้ก็ถ้าเกิดใครมันจะ on อยู่นะแต่ว่าผมปิดไว้นะครับเวลา ทางด้าน ซ้ายมือเนี่ยมันจะบังเนาะเราก็ปิดมัน นะครับ นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไร แล้วนะครับเรดาร์ก็ตามนั้นนะใครจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ อันนี้เกี่ยวกับพวกเน็ต ตรงนี้ default ไปนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรือใครอยากจะยุ่งอย่าปรับก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรมันแล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลเนาะ อันนี้ก็ input overlay ผมอยากลอง ผมเล่นเกมนี้มาผมไม่ค่อย ผมก็สงสัยนะว่าบางคนทำไมมันมีรูปจอยขึ้น นะครับผมว่าอันนี้แหละใช่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิด only 1ก็คือเขาเรียกว่าอะไร wireless controller 1ของเราเนี่ย มันจะขึ้นกราฟิกโชว์นะครับบนสกรีน เดี๋ยวลองดูผมอยากลองเหมือนกัน นะเดี๋ยวอยากลองดูกัน เอางี้เดี๋ยว off ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปรับเพราะว่าในเกมมันปรับได้นะครับ มาส่วนของ route บ้างนะครับผม แน่นอนอันนี้มันจะเป็นการ setting ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกกรรมการแล้วกันนะถ้าผมพูดง่ายๆนะครับ หรือ cutscene ในเกมต่างๆอ่ะ มีการเจ็บไหม อ่ะเราต้อง on ค่าเดิมของมันคืออันนี้นะนี่ผมไม่ได้ปรับเลยนะ เขาปรับไว้ที่ ถ้าเจ็บมีการเจ็บนะครับ มีการเจ็บมีการล้ำหน้านะครับผม มีการ booking นะครับผม booking นี่คืออะไร booking ก็เขาเรียกว่า ถ้าเกิด ก็คือมันมีการได้ใบเหลืองใบแดงอ่ะเออประมาณนั้นแล้วกัน แฮนด์บอล อันเนี้ยทำไมมันถึง off ไว้ผมเคยลองเข้ามาทีหนึ่งแล้วมาปรับ on คือไอ้เหี้ยแม่งแฮนด์บอลกันชิบหายเลยเว้ย เวลาเราเข้าไปอยู่ในเขตกรอบเขตโทษทั้งตัวเราและตัวเขานะ ทั้งตัวคอมตัวเราอ่ะ คือเออเวลาเรายิงลูกบอลแล้วไปติดบล็อกใช่ไหม ไม่แฮนด์บอลเว้ยบางทีมันแฮนด์บอลแฮนด์บอลเลยอ่ะและแฮนด์บอลจริง ๆ นะครับ บางทีมันแบบล้มสไลด์แล้วแบบบอลมันไหลไปโดนนู่นนี่นั่น คือคุณจะแบบยิงจุดโทษกันแบบถล่มทลาย ผมบอกเลย ผมเคยเลือกแล้วมันโอ้โหมันวุ่นวายมากนะเพราะฉะนั้น off เอาไว้ นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า การเลือกเนี่ยว่าผู้ตัดสินเนี่ย เขาเรียกว่าให้มันเข้มงวดขนาดไหนนะครับ บางคนก็อยากจะให้เข้มงวดมากเลยคือแบบโอ้โห คือ AI อ่ะเป่า AI เป่าอะประมาณนั้นนะหรือว่าจะ มาไม่เข้มงวดเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้มงวดน้อยหน่อย ผมก็เราเลือกเป็น default แล้วกันนะครับผมก็ปกตินะครับ ส่วนเรื่อง audio ก็แล้วแต่ถ้าใครไม่ได้ cast เกมก็เปิดแม่งให้หมดทุกอย่างนะครับผม เปิดให้หมดทุกอย่างเลย นะครับ อันนี้ผมเลือกแบบค่าอันนี้ไว้ผมปิด ไม่ให้ใครพูดนะเนี่ยใครว่าเสียงดังอะไรไปก็ลดลงแล้วกัน นะครับตอนนั้นก็ไม่มีอะไร เพราะว่าผมต้องหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์เนาะ เนี่ยผมก็ปิดหมดปิดทุกอย่าง มีหน้าครับตอนผมเล่นไอ้ <laughs> บอล3คนเนี่ยแม่งก็ทำไมแม่งเงียบอ๋อผมมาปิดไว้ ตรง2คำสั่งเนี่ย2คำสั่งเนี่ย user slider กับ CPU slider เนี่ยคืออะไร นะครับ อันนี้ก็คือการปรับ คอมแล้วกัน ผมจะพูดไงดีอ่ะ คือตรงเนี้ยมันเป็นเรื่อง sensitive มากเลยนะ คุณจะเห็นว่าทุกอย่างมันถูกตั้งค่าไว้ที่ 50 ใช่ไหม แต่ตรงเนี้ยผมไปดู คลิปฝรั่งบางคลิปนะเขาบอกเขาก็ปรับแบบ legendary กับแบบปรับแบบ world class อ่ะ เขาจะต้องมาปรับตรงนี้นะ เพราะว่าเพื่อเกิดความสมจริงนะครับผม เข้าใจความหมายไหม การส่งแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะถ้าอย่าง shot speed อะ shot speed คืออะไร เขาก็เรียกว่าเขาเรียกว่าเพิ่มหรือลด ความเร็วนะ ที่ใช้กับ การยิงปกติของทีมผู้ใช้นะครับ ก็เขาจะบอกว่าไม่ส่งผลต่อ การภาพถ่ายนะ แค่นั้นเอง คือ พูดไม่ถูกอ่ะ สมมติว่าเราปรับอันนี้เยอะๆเยอะๆเลย มันก็จะยิงเร็วขึ้น เข้าใจความหมายไหมยิงแบบ AI ยิง AI ยิงแบบยิงท่าหน่วงท่าอะไรมันจะน้อยลงอ่ะตรงเนี้ย ผมว่าอย่าไปยุ่งกับมัน แต่บางคนเลือกที่จะยุ่งนะ หรือทางอันนี้คือปรับทางทีมเรานะนี่คือปรับตัวเรา user คือตัวผู้เล่นนะครับ CPU ก็คือคอม นะครับเนี่ย ในการเจ็บ เจ็บคืออะไรอ่ะทำไมมันถึงเป็นศูนย์ใช่ไหมผมอยากรู้เหมือนกัน ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะเพิ่มหรือลด วิธีการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับทีม ของคอมอ่ะ ใช่ไหมถ้าเราเพิ่มให้มัน50แน่นอนมันก็จะมีอัตราการเจ็บมาเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ คือคอมมึงต้องมีเจ็บบ้าง นะครับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความสมจริง เห็นไหม ของเรายังมีเลยเห็นไหมเจ็บ เนี่ย Goal ability อย่างเงี้ยก็เพิ่มหรือลดการเซฟของโก คุณลองเลือกเต็มเลยก็ได้นะโกแม่งเซฟชิบหายไปป่วงเลยผมว่านะ เนี่ยลองดูแล้วกันนะครับ คือ 50% เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น ค่ากลางของมันอยู่แล้ว นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับผม ตรงนี้ก็เกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการช่วยในเรื่องของ แสงสีเสียงต่างๆครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเป็นไงครับจบแล้ว ผมว่าง่ายๆเลย นะครับมีแค่นี้ นะครับ ทีนี้อ่ะ ในส่วนของการตั้งค่าหมดแล้วนะ หมดแล้วเรื่องที่ผมบอกนะครับการเล่นโหมดPlayer Career กับManager Career เนี่ย ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้นะ ใช้ในมือถือก็ได้นะครับผมหมายถึงว่าไม่ต้องแบบโอ้เน็ตแรงเวอร์วังอลังการเพราะว่าเราเล่นกับคอมเนาะ Ultimate นะครับกับ Volta ใช้อินเทอร์เน็ตเล่นนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตเล่นแล้วก็ จะให้ดีก็คือต้องเติม pass ด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาในส่วนของ ไอ้จอยที่มันจะโชว์อยู่บนหน้าจอเนี่ยแต่หลายคนเนี่ยอยากจะรู้เหมือนผมผมก็อยากรู้เหมือนกัน อันนี้ผมขอลองเลยแล้วกันนะครับผม อยากดูซิว่ามันจะไป ปรับได้ไหมนะครับ ไม่รู้เอาเร็วๆนะผมเอาเร็วๆผมไม่ได้สนใจนะ เข้าไปก่อน
Two proud clubs from England's northwest.
ทีนี้
It is a meeting of two northwest
เข้าสู่สนาม แล้วเห็นไหม ผมจะมาที่ setting ไม่รู้มันปรับได้ป่ะนะในนี้นะ เกม setting virtual นะ มันอยู่อันไหนวะ ไอ้เหี้ยไม่มีเลยเห็นไหม อ๋อ เฮ้ยมีเนี่ย input overlay เนี่ยผมจะลองดูนะ มาไหม
Rivals and one of the biggest games in English football without any shadow of a doubt.
อ๋อนี่ไง เนี่ยมันไปอยู่ขวา บนเห็นไหม
Manchester United against Liverpool coming up here at Old Trafford. I'm Derek Ray, Joining me for commentary is Stuart Robson.
เออเจ๋งดีนะ
And Stuart, we're both thoroughly looking forward to this one.
ทุกคนก็ จะรู้เลยว่าผมแม่งกดอะไร อยู่
Absolutely. And this is one of the great rivalries, Derek. And I think it's fair to say there's not a lot of love between these two clubs. Let's hope we get an entertaining game here.
อ๋อมันปรับ ตรงนี้นี่เองเนาะ เออแล้วมันเลือกตำแหน่งได้ไหมวะ แบบไม่ให้มันมา
And here's the lineup for Manchester United.
อยู่ข้างล่างได้ไหม ไม่รู้นะมันไม่ เห็นมีบอกเลย
Jonny Evans plays alongside Harry Maguire in central defence. Marcus Rashford starts with Antony out wide.
เออประมาณ นี้ประมาณนี้
And the idea is to have just the one striker up there trying to pose problems for the opposition.
เออก็ เจ๋งดีนะ <laughs> ผมมัวแต่มองผมมัวแต่ <laughs> เออดีดีดี
Let's take a look at the Liverpool starting 11.
ดีดีดี
Alisson begins in goal. Trent Alexander-Arnold plays with Andrew Robertson in the wide defensive areas.
ก็เนี่ยแหละครับการตั้ง ค่า กับคลิป แรก ของผมเลยนะครับที่มายุ่งเกี่ยวกับการตั้ง
And in this tactical setup, they have just the one player in attack.
ค่า ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะคอย
Well, that's how to keep the opposition at bay.
setting ตา มในแบบฉบับที่เรา
Well, whatever way you slice it, Stuart, Mo Salah is a man you just can't take your eyes off.
ถนัดแล้วกันนะครับผม
Well, Derek, he comes into this game full of confidence because in the last match, he was outstanding.
เพื่อนๆถนัด แบบไหนก็ ลงแบบนั้น
He got his two goals, but his general play made him the best player on the pitch by a long way.
Good work from Liverpool to make sure possession changed hands.
<laughs> ผมลอง นะเนี่ยผมลองว่าผมอยากรู้ ว่า ไอ้ sensitive ของปุ่มเนี่ยมัน ค่อนข้างแม่นนะนี่ถ้ารู้ว่าจอยกูดิฟนี่คือรู้เลยนะ
Szoboszlai.
จะรู้ทันที
And Diaz has it. And he read it well defensively.
ไปครับ ไปครับไปครับ
United could get in behind the defence.
ไปครับ กระชากครับ ปึ๊บส่งกลับเข้ามาครับแล้วก็ยิงครับผมนี่มันก็จะช่วยเรา
Crossing opportunity. Can they forge ahead? Well, they would have done had it not been for the keeper.
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณ ปลดออฟไปนะ
Well, they should be ahead now.
ไอ้ทิศทางที่ มันยิงอ่ะคุณต้องกด เองด้วยซ้ำ
Yes, it was a good save, Derek, but he should score from there.
นะครับแล้วผมถามว่าคุณมีเวลาไหมคุณไม่มีหรอก
Playing it in.
คุณไม่มีเวลาหรอกผมบอกเลย
The keeper deals with the danger.
คุณไม่มีเวลาขนาดนั้น
And a fine cross.
อือ
Under pressure, can he do it?
อือ เนี่ยถ้าเกิดปรับแบบแฮนด์บอลนะผมว่ามันต้องมีการแฮนด์นะเมื่อกี้ สักหน่อย
Salah. And Diaz has it.
เฮ้ยหลุยส์ดิยานี่หว่า
Salah. Liverpool have given it away.
อ้าวไปครับฮอยลุนครับฮอยลุนครับ
Can they nudge in front?
เปิด ครับโอ้
And after the cross, a tremendous block.
โหไม่ ถึงว่าเฟอร์นันเดสสัตว์มา
Well, the keeper didn't have too much time.
แล้วเนี่ย โอเคก็เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะครับผมในคลิปนี้ ไม่อยากให้มันไป ไกลกว่านี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับในคลิปนี้แล้วหากใครสงสัยอะไรและอยากรู้อะไร ว่าอะไรก็คร่าวๆ แต่ผมคิดว่าเรื่อง setting มันก็อย่างที่ผมทำอ่ะมันก็แค่นั้นแหละ มันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ไม่ต้องไปลงลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้ามาดูแล้วกดติดตามให้ด้วยนะถูกใจกดติดตามให้หน่อยนะครับผมแล้วก็กดไลค์ก็ยังดีนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าจริงๆ สำหรับวันนี้แล้วกันก็จบคลิปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปใหม่ๆ หรือว่า gameplay ใหม่ๆของผม ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ